ของเยอะมากนะคะ ในโซนนี้ตรงข้ามอาคาร 2 ของคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ในงานเกษตรภาคใต้ในปีนี้นะมีร้านอาหารเยอะมากจริง ๆ ตรงนี้ร้านแคบหมู โซนนี้อาหารเพียบอะคือแบบมาแล้วอิ่มอะเชื่อตามมาเลย นี่ ทั้งของคาวของหวานนะจ๊ะ เยอะมาก ตรงนี้เองนี่ตรงข้ามเลยนะคะ ตรงข้ามบริเวณนี้ก็มีน้องๆนะคะทำกิจกรรมนะคะ สวัสดีค่ะ ชมรมการศึกษาเพื่อสังคมนะคะ ก็มาขอร่วมบริจาคสมทบทุนนะคะ ก็มีกิจกรรมมีร้องเพลง มีเต้นด้วยวันนี้แอบเห็น ขอบคุณค่ะ น้องๆมาจากคณะไหนกันคะ
มาจากหลายคณะครับเราเป็นชมรมครับ
ชมรม
ชมรมเรานะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมครับจัดค่ายกับน้องๆที่ยังขาดโอกาสครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงนี้คือเราก็ถือโอกาสรวมตัวกันมาเปิดหมวกครับเพื่อรับเงินไปสมทบทุนครับหาทุนในการจัดค่ายจัดกิจกรรมให้กับน้องๆครับ
นอกจากมารับเงินแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกโป่งน่ารักน่ารักเนี่ยให้แจกอย่างนี้ด้วยนะคะ
When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say.
นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่าอาหารหลากหลายนะคะ ในงานเกษตรภาคใต้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็เป็นร้านหอยนะคะเขาเป็นหอยจากกระบี่อะค่ะ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดจะพูดไม่เพราะไปบ้างนะคะ ก็คือหอยชักตีนนั่นเองนะคะ ที่เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดกระบี่ค่ะ นอกจากร้านนี้จะมีหอยชักตีนแล้วนะคะ ก็ยังมีหอยต่างๆอีกมากมายเลย เราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแม่สมรค่ะ ที่ร้านมีหอยอะไรบ้างคะ
ที่ร้านมีหอยชักตีน หอยนางรม หอยหวาน หอยแครง หอยแมงภู่หอยเจดี มีหอยเยอะมาก
เรียกได้ว่าถ้าหาหอยต้องมาร้านนี้นะคะ อย่างตรงนี้เอาเริ่มจากหอยชักตีนตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ขายเป็นชุดเป็นกล่องใช่ไหมคะ หอยชักตีนกับหอยหวาน กล่องละ 100 บาทนะคะ มีน้ำจิ้มพร้อมทาน ต่อมาก็เป็นหอยแครงเหมือนกันตัวนี้ 50 บาทนะคะ ส่วนหอยนางรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกะฝาหรือยังไม่แกะก็ชุดละ100แต่รับประกันความสดนะคะ เราจะสดไม่สดเราต้องขอลองมาชิมกันหน่อยดีกว่า มากระบี่แล้วก็ต้องกินหอยชักตีนสิเนาะขอลองชิมหอยชักตีนหน่อยได้ไหมคะ นี่หอยชักตีนนะ นี่ถ้าเกิดแม่ค้าไม่บอกนี่จะเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าลายมันเหมือนกันอ่ะต้องอธิบายด้วยมั้งทำไมเรียกว่าหอยชักตีนเนี่ย
ก็เวลาเราทานใช่ไหมคะ อย่างแบบนี้ใช่ไหมคะ ไอ้ตรงปลายแหลมๆที่มันโผล่มาเนี่ยค่ะเขาเรียกตีนมัน
ค่ะ
ก็อย่างชาวบ้านแรกๆเนาะเมื่อก่อนอย่างว่าแหละ คือคนแก่ๆอ่ะเขาก็ไม่เรียกกันหรอกเขาเรียกตีนไงเพราะเขาเห็นตีนหอยเป็นแบบนี้เขาก็เลยเรียกหอยชักตีนเลย
ค่ะ แล้วเวลาทานล่ะคะ เราต้องชักตีนออกมา
เวลาทานเนี่ยค่ะใช่ค่ะ จับตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ
อ่า
ดึงเนี่ยค่ะพยายามดึงค่อยๆ
มันก็จะ
แล้วก็มันจะออกหมดอะค่ะอะค่ะ
ค่ะ นี
ลองดูลอ่งชิมดูเดี๋ยวจะไปเอาน้ำจิ้มมาให้แป๊บเดียว
โอ้ยน่าขอบคุณมากค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ หอยชักตีนหน้าตาอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีลาย ถ้ามีลายเป็นหอยหวานนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของดิฉันเหมือนกันนี่หอยชักตีน ตอนนี้รอน้ำจิ้มก่อนนะคะ หอยหอมอะ
หอยหอมอะ
เอามาแล้วอยู่กับหอยชักตีนที่นี่นะคะ จะกินเปล่าๆก็คงจะอร่อยหวาน แต่ว่าเรากินหอยชักตีนเราก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะเขาบอกน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเพราะทำเองอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แม่ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมจริง ๆ ที่สามารถจะชิมให้ดูได้อย่างเดียวนะคะ หวานกรุบกรุบน้ำจิ้มแซ่บมาก แนะนำว่าต้องมาชมค่ะ แล้วมาชิมดูนะคะว่าหอยชักตีนอุตส่าห์มาจากกระบี่ก็ต้องลองมาที่ร้านนี้นะคะ ร้านแม่สมรอยู่บริเวณ โอ้ยังไงก็ลองแวะชมมาดูนะคะ